สวัสดีค่ะ พบกับมาดูกับปาล์มนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูที่ดินอำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีค่ะ เป็นโฉนดเอกสารสิทธิ์นสสี่จนะคะ คุณผู้ชม เนื้อที่มีทั้งหมด สาม ไร่ค่ะ ราคา สามแสนหกหมื่น บาทต่อไร่นะคะ นี่นะคะที่ของเราเป็นสี่เหลี่ยมติดถนนลาดยางนะคะ อากาศสบายๆค่ะคุณผู้ชม มีไฟฟ้าที่หน้าที่ของเรานะคะ สามารถขอน้ำประปาได้ค่ะ มีวิวภูเขาล้อมรอบนะคะ ติดถนนสองด้านนะคะคุณผู้ชม
ด้านข้างติดถนนลูกรังอัดแน่นค่ะ
อันนี้เสาแบ่งเขตนะคะ นี่ค่ะ ส่วนด้านหน้าเป็นถนนทางหลวงชนบท สองศูนย์สี่เจ็ด นะคะ
ยาว หนึ่งร้อย เมตรนะคะ
ที่ดินห่างจากชุมชน หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะ ห่างจากถนน สามสามสามหก กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ห่างจากตลาดทุ่งนา เก้าจุดห้า กิโลเมตรค่ะ สุดท้ายห่างจากหุบป่าตาด สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ คุณผู้ชม ที่ดินแปลงนี้วิวเขาสวยมากค่ะ เหมาะสำหรับอยู่อาศัยหรือว่าเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ นี่ค่ะ วิวจากทางข้างบนรอบๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หรือ Line ไอ ดี แอท เอส วี สี่สองแปดเก้า ปาล์มนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ